สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้มเดะหนิครับ มื้อนี้เฮา มีเมนู นำเสนอครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ เมนูหยังครับ
ลาบเป็ดครับผม
อันนี้ ไผนี่ครับ
บาทได้นี่กับบ้านนี่แหละครับ
กับบ้านนี่แหละครับผมเมนูหยังครับไอ้บัตร
ลาบเป็ดครับวันนี้ครับผม
มื้อนี้ลาบเป็ดโอ้ย
เมนูจูจ้ายครับ
จุจ้าครับ
อันว่าสิเฮ็ดกิน
ว่าเสียกินเที่ยง
แม่นแต่เที่ยงหมดแล้วครับ
ครับผมว่าเสียกินเที่ยงครับมื้อนี้
หายหัวไปอีกตัวนึง
<laughs> เดี๋ยวมันกลับมามันก็สิจมคือเก่าครับพวกนั้นเมื่อวานนี้ตามคาดครับ
บ่ได้กิน
เขากินเบิดแล้วจังมา ว่าบ่เอิ้นครับคือเก่าครับ เดี๋ยวกับพ่อน้ำครับเพื่อนนั่น บรรยากาศยามแลงครับมื้อนี้ครับฟ้าอึมครึมคือเก่าครับ บรรยากาศหลังหลังออฟฟิศเฮามื้อนี้มี เสียงเพลงมานำครับ ม่วนๆ บรรยากาศการเฮ็ดงานเฮา ก็มีเฮ็ดงานแหน่พักผ่อนไปนำแหน่นะครับ บ่เครียดนะครับ ครับผมกับน้ำเขียวครับ อย่าเขียวใส่บ่ได้ครับ <laughs> ใส่ได้แต่น้ำเขียว
ไอ้
ครับผม เดี๋ยวขอละขั้นตอนไปตอน ตอนซอยตอนฟักก่อนนะครับแต่ว่าอากาศก็อบอ้าวข้างในครับผม เอ่อมื้อนี้ครับผมเป็นคลิปที่สองแล้วขาตั้งกล้องกล้องเขานะครับ
แต่บ่ทันมาอยู่ครับ
<laughs> ขาตั้งกล้องก็ยังบ่มีคือเขาครับ
ครับผมอดอดใจรอครับผม
ครับผมเดี๋ยวขอขัน ลัดไป ไปฟักไปซอยเนื้อจะเข้าครับผม ปวดแขน <laughs> ครับผมนี่ก็มาฮอดขั้นตอนการ ซอยเนื้อเป็ดแล้วนะครับผม ส่วน เป็ดแล้วแต่ผู้มักนะครับบางคนก็มักแบบซอยแล้วก็เอาไปผัดนะครับบางคนก็ ซอยแล้วฟักแล้วเอาไปคั่น คั่นน้ำมะนาว ครับผม แล้วก็ไปลวกไปผัดอีกก็แล้วแต่ขั้นตอนกลวิธีไผมันนะครับ แต่สำหรับ อุ้มเดะหนิก็สิซอยครับซอยแล้วก็ฟักจักหน้อยแล้วก็คั่นน้ำมะนาวครับผม
โอ้เอ็มมากว่ะ
นี่ครับ นี่ให้หน่อยครับ <laughs> มันมันจังซี่แหละครับคนมีความผิดครับ มันมักสิบ่มักบ่สิบ่ออกหน้าสังคมปานใดครับผม ในขั้นตอนการต้ม ต้มหนังครับผม ต้มหนังหนังสุกแล้วเราก็มา มาซอยมาหั่นเงื่อนครับผม ที่เด็ดก็จะอยู่หม้องหั่นล่ะครับผม พักไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวตัดไปตอน ตอนปรุงเครื่องครับผม ผมบัดที่นี้เอาก็ ลวก ลวกได้แล้วนะครับเนื้ออันนี้หนังครับกับเครื่องในครับผม อันนี้เป็น ตอนการปรุงครับผม การปรุงก็บ่ได้มีสูตรอหย่างไรหรอกครับมันอยู่ที่ความแซ่บให้มันครับ เฮ็ดจังไดก็ได้ครับให้มันแซ่บ สำหรับอุ้มเดะหนินะครับ มีอย่างใดกินจังซั่นครับมื้อนี้มีลาบเป็ดกินลาบเป็ดครับว่าที่นี่มีปลากระป๋องกับมาม่า กินปลากระป๋องกับมาม่าครับ มาครับผม ใส่เลยครับบักพริกครับ ก็ขอให้เป็นบักพริกแท้เลยครับ อย่าเป็นใบบักต้อง <laughs> ใบบักต้องแห้งแดงก็ซื้อบ่ผิด ครับผมตามความชอบครับ ผู้ใดกินเผ็ดได้ กะใส่ตามมักของเจ้าของ ครับผม แล้วก็ ข้าวคั่วครับผม ขันเอาขัวไม่ไหมมีเวลาจังหน่อยก็ขัวไม่ไหมนี่ มันสิหอมข้าวคั่วเลยครับผม ตัวปิวโอ้ พัดลม แม่ ครับผม ข้าวคั่วครับเงี้ยหอดกางเกงครับ เกลือใส่หน่อยครับเกลือแกงครับหยิบเกลือใส่หน่อย ครับผม ต่อมากะ ผงนัวครับผงนัว ใส่ตามมากครับใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายสำนิทสะก่อน เดี๋ยวผมหล่อน ต่อมากะ น้ำบักนาวอย่าเพิ่มนะครับผมให้เราเอาน้ำต้มหยอดใส่จักหน่อยก่อนส่วนน้ำต้มของเรามันสิมีรสส้มนำอยู่แล้วจักหน่อยครับผม เดี๋ยว ครับผมใส่น้ำต้มครับ โอ้ยมันครับเป็ดกระได ตัวละร้อยเศร้าครับไปซื้อเพิ่นมาบางบางแรกนะครับก่อนก่อนสิขึ้นงานครับผม นี่ครับ ใส่จักหน่อยให้มันมีน้ำอเจาะจักหน่อย ครับผมใส่น้ำต้มจักหน่อยแหละครับบัดนี้ก็มาเบิ่งว่ามัน แข็งบ่นะครับแล้วก็คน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  ส่วนส่วนตรงนี้นะครับบางคนก็มักแข็งบางคนก็มัก มักแห้งๆจักหน่อยครับบางคนมักมีน้ำเจาะจักหน่อย ครับผม ส่วนรสชาตินั่นก็บ่ได้มี สูตรตายตัวครับอยู่ที่ความมักความชอบครับผม ครับผม ซิมครับ ครับผม อืม น้ำต้มผสมแล้วพอดีหมักหน้าบ่ต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วเติมผงนัวหน่อย ความเผ็ดใส่ได้แล้ว ขาดอยู่ครับครับ เป็ดตัวละร้อยเศร้าครับเราคนในพร้อม เขามีหน้าที่แค่มา มาปักซื้อครับ ผักครับผม ผักชีหอมครับแล้วก็ผักหอม เอาลงไปเลยครับ อืม บรรยากาศยามแลงครับ คนยังไงครับผม อืม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอซิมจักเทียนครับ บ่สะใจ อืม เรียบร้อยแล้วครับ ไปห้อง ขอหนู ขอหนูสิเขาทายว่ะ
ใบม่อนใบหน่อย
โอ้พี่เลย อืมลืมเลย
เพิ่นบอกอยู่ว่าบ่ได้ไป มัน <coughs> จุจะ
บรรยากาศก็ดีครับวันนี้
ฝนตกแล้วครับ
อืม มันน่ะเฮ็ดวันหยุดนี่ปึ๊บน่ะมันก็โอ้ย เดี๋ยวบ่ยากวะมีเฮ็ดงานเลยก่อน
โน่นมากมั้ง ข้าไปค้างน้อง น้องใหญ่เลยบาด
ไปยังไงเป็นน้ำมันเนาะไม่หาเวลาไป นะตึกแฮได้ป่า ที่ป่าขางน้อง
มันบ่ท่วมเลย
ตัวมาท่วมอยู่ว่า ถ้าเกิดส่งงานแล้วเที่ยงก็ไปได้แล้วเนาะ
อืมเราเขาจะรอเพียงได้
เสียงมันไปออกจากที่ที่เลย
ไอ้เฮามัน มันบ่อยู่กับหม่องนะ อยู่ข้างนะ
อืม
นี่หลังเก่าล่ะจ้ะบ่อยู่หม่องเก่าเสีย ทั้งเที่ยงบ่โทรเขาสิไปหาเฮียนนี่บอกเขาไปอีกหม้องนึง
อืม
อืม
บาทเดียวไหมครับเอาลงไปเลยว่าพี่แม่ข่อยอยู่พี่แม่โอ้ยศูนย์เนี่ยว่ะ
ศูนย์บาทได้ครับไป
ลูกค้าคือพระเจ้า
ครับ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  ผมไก่มาโดนเราสุดท้ายมูเด้อ
ก็จะ บ่บอกหลายได้ก็จะกดกิ๊กเดียวให้ได้สี่ร้อย
มีของทรงเหมือนมือได้สามร้อย สองร้อยครับ
มาตามรอยเนี่ย
เดินงานหน่อยเลย
หาความนั้นนี่พ่อสามพันอยู่ กลางเดือน
อยู่เจียเดียวจริงๆแค่อยู่เจียเดียวนี่
เสียงแต่ต่างนี่เปลี่ยนแม่เนี่ย ร้อน
เดี๋ยวนี้ปันเขาดีเลยดิ
อืม เมื่อได้เล่นเกมมั่งแค่นี้โอ้เสียงอย่างมันตริงตริงแบบนี้ไหน
ครับครับพี่น้อง เอาเกือบเบิดซิปครับซื้อมาโลเครื่อง ทักอี จึงได้กับมื้อนี้ก็ไว้สำนีเท่ากัน เดี๋ยวมารุ่นสิ ถ่ายให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ครับ นี่ก็ มากว่ามักจังไดก็ ทุกวันสีส้มมา ทางเพจเฮาในเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ Facebook ฝากติดตามเฮานำในเด้อครับสำหรับอุ้มเดะหนิแล้วก็บ่มีหยังหลายครับมีหยังไดกินกันก็ยังไงความเคารพ กับ ท่านผู้ชมเราครับแล้วก็ feedback กลับขึ้นมาเลยนะครับครับผมขอบคุณครับ